นี้อยู่กับคุณอู๋
ครับผม
TK9 นะครับผม
ครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับกับ Lumin คันนี้ฮะ
ครับก็คันข้างนอกดูเล็กน่ารักนะแต่ว่าภายในแบบว่ากว้างแล้วก็แบบเหมือนใช้งานแบบว่าแบบครอบครัวได้ฮะครับผม
ครอบครัวครอบครัวใจฟูใช่ไหมฮะ
ใช่
ตะกี้เห็นเอาใจฟูขึ้นไปวางทั้งด้านท้ายพับเบาะใช่ไหมฮะแล้วก็เบาะท้าย
<laughs> ฮะใช่ ครับผม ใช่ฮะ ใช่แล้วก็
ไปได้ไหมฮะไปได้ไหม
ได้แล้วก็เอาเด็กไปอีกสามก็ยังเข้าได้นะ
เซตนี้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ
เซตนี้ไปถ่ายละครกันนะฮะเออแล้วราคา
ใช่ ครับผม ครับ
ราคามีสองรุ่น
ครับ
มีตัว เอ ซี กับตัว ดี ซี ครับ
ครับ
ก็ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน กับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน คิดว่าราคาโอเคไหม
โอเคครับแล้วราคาแบบตัวท็อปกับตัวธรรมดาก็ไม่ต่างกันใช่ครับไม่ต่างกันเท่าไหร่
ใช่ครับ ก็ต่างกันที่ระบบการชาร์จนิดหน่อยใช่ไหมฮะ
ครับผม ก็แบบโอเคฮะตัวนี้
เออ
ดีแบบ
รับสมัครคนเลี้ยงแมวอีกไหมฮะ
นะเยอะละแต่อันนี้เต็ม <laughs> เต็ม
<laughs> เยอะแล้วครับ เยอะแล้วฮะ
ครับผม
เออ
ครับ
แต่แต่ว่าเท่าที่ตะกี้เห็นคุณอู๋เดินรอบแล้วล่ะถ่ายคลิปเต็มเลย
ครับผม ครับ
ถือว่าส่วนตัว
ชอบนะคันเนี้ย
ชอบใช่ไหมฮะใบจองมา
ครับผมใช้ได้ทุกวันฮะ
หยอกหยอกนะครับอย่างเงี้ยผมว่ามันก็เดินทางง่ายใช่ไหมรถเล็ก
<laughs> ครับผม ใช่ฮะสำหรับ ใช่ครอบครัวแบบเล็กๆลูกอย่างเงี้ยได้โอเคฮะ
ฮะที่บ้านกี่ตัวฮะ
<laughs> ฮะสามสิบกว่าสามสิบกว่า
เดี๋ยวนะแมวใช่ไหม
<laughs> ใช่สามสิบ
สามสิบกว่าตัวของเธอสองตัวไม่พอนะสามสิบกว่าตัวนะ
<laughs> น่าจะได้เนี่ย
ฮะ ค่อยๆพาออกค่อยๆพาออกพาออกงานทีละตัว
<laughs> แน่น ครับผม ครับ
นะครับขอบคุณคุณอู๋มากครับและนี่สั้นๆนะครับเดี๋ยวคุณอู๋จะต้องไปถ่ายคันอื่นต่อโอเคไม่รบกวนแล้วขอบคุณนะครับผม
ครับ ครับ ครับผม ครับขอบคุณมากครับ